สวัสดีครับผม FC ทุกๆคนเนาะครับเนาะพอกันอีกแล้วครับกับคนมัญจาครับผม ภาพมันจะสะท้อนแสงแน่จังน้อยนะครับเด้อ ผมมาในหน้าเทศกาลครับว่าอยู่ในหมอชิตนี่ คนอีสานเฮาสิกลับคืนถิ่นหลายบ่ครับผมมาเฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งเด้อครับเด้อ จังใดกะ เด้อเพราะว่าผมปิดปากปิดจมูกเด้อครับคำใดอันที่บ่ถือกบ่มวนบ่เข้าหู FC ที่เป็น เว้าบ้านเฮาสิกลับบ้านหลายบ่ครับสำหรับหน้าเทศกาลปีนี้ครับปี อย่าลืมติดตามคนมัญจาเลยครับเด้อกดไว้เลยครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับมาครับมาผมพาไปเบิ่งครับในหมอชิต ผู้โดยสารหรืออีสานบ้านเฮาสิกลับบ้านหลายบ่ครับผมสำหรับหน้าเทศกาลปีนี้ครับผมมาเลยครับมาครับมาติดตามผมมาเลยครับ นี่ครับ FC ครับเข้าแถวกันยังสี่นะครับได้ให้ถูกโตนะครับเด้อ นะครับนี่ ครับ นี่ครับเพิ่น จัดระเบียบให้ครับเพิ่นบริการจัดระเบียบให้ทุกอย่างทุกแนวครับ FC ครับผมนี่แหละครับอย่าลืม เอาผ้ามานำเด้อครับผ้าปิดดังปิดจมูกครับ ใส่แม็กนี่ล่ะ นั่งใส่แม็กขึ้นรถโลก นี่ครับผมต้องเช็คอุณหภูมิอยู่ในตัวเจ้าของน้ำเด้อครับเด้อนี่ครับเพิ่นบริการสุดยอดครับผม
ครับเดี๋ยวก็จัดให้ครับ
ครับ
สวยนะครับถือตัวก็ไปนะครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
ใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ต้องรีบนะครับ
ครับผมวัดอุณหภูมิในตัวเฮาครับผม คันบ่มั่นใจเพิ่นก็ให้เบิ่งอีกครับผม ครับ ให้เช็คอีกครับคันบ่มั่นใจเพิ่นให้เช็คอีกครับผม คือเช็คเนี่ยให้มั่นใจเลยครับว่าปลอดภัยครับ ครับ นี่ครับก่อนที่ขึ้นรถเพิ่นก็มีจังซี่ครับ ตัววัดอุณหภูมิ ภายในร่างกายเฮาเด้อครับเด้อ ครับ ครับ เป็นเฮ็ดละเอียดครับผมต้องทำเฮ็ดละเอียดครับบ่ต้องห่วงแล้วครับอยู่ในหมอชิต2เฮาเนี่ย ก่อนที่เข้าในหมอชิตก็ตรวจอุณหภูมิครับผม
ใจเย็นครับใจเย็น
นี่ครับเครื่องตรวจอุณหภูมิแล้วครับเด้อ นี่แหละครับ ภายในหมอชิตครับผม ช่องนี้ปกติจะเป็นรถช่องเมกนะครับเด้อแลนครับผม นี่ครับ ช่องที่ว่างๆนี่ครับผมสิเป็นรถช่องเมกแลนครับเพราะช่วงนี้ ผู้โดยสารบ่ทันได้ขึ้นมายังบ่ลงมาหารถเนาะครับของแต่10เที่ยง50ครับ นี่แหละครับ หน้าเทศกาลปีนี้ ของอยู่ในหมอชิตบ้านเฮาสิเป็นจังซี่ครับผม ครับ นี่แหละครับหน้าเทศกาล วันที่9 เมษายนเด้อครับเด้อ ปี 2564ครับผม นี่แหละครับ ผมมาเฮ็ดคลิปอยู่ภายในอาคารซีให้ FC เบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าผู้โดยสารสิกลับคืนถิ่นอีสานบ้านเฮาหลายบ่ครับสำหรับวันที่9นี่ครับผมติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับ อีสานบ้านเฮาสิคืนถิ่นหลายบ่ครับผมติดตามผมมาเบิ่งเลยครับผม ฝนตกเด้อครับในหมอชิตครับผม นี่ครับ FC ครับผม นี่ฝนกำลังตกครับ นี่แหละครับฝน กำลังตกลง นี่ ขึ้นมาข้าวเดียวตกจังซี่แหละครับผม นี่ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมฝนตกฝนตกครับผมเดี๋ยวนะครับเด้อผมขอ FC ปิดโทรศัพท์ก่อนครับผม ฝนตกครับผม มื้อนี้วันที่9เด้อครับเด้อฝนมาตก ใส่หน้าเทศกาลพอดีครับผม ครับ รถจอดถ่าผู้โดยสารครับผม เด้อครับเด้อโทษเด้อครับเด้อ ผู้โดยสารอยู่ภายในบ่ทันได้มีดอกครับภายในอาคารซียังบ่มีผู้โดยสารครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวคำจังน้อย ผู้โดยสารก็มาขึ้นรถแล้วครับผม นี่ครับ ภายในอาคารซีนะครับเด้อภายในอาคารซีครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับว่าสิบ่ได้กลับครับกลับครับกลับครับมีสุดสายเด้อครับเด้อ มีสุดสายครับมีสุดสายครับ FC ครับผม นี่ผมถ่ายบรรยากาศสดๆให้ FC เบิ่งครับผม เฮ็ดคลิปสดๆเลยครับผม เสร็จปุ๊บผมก็จะพาไปลงให้ FC เบิ่งเลยครับผมนี่แหละครับ ประมาณอยู่ในหมอชิตในบ่าย 3 บ่าย 3:50ครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปตัดคลิป ให้ FC เบิ่งทันทีเลยครับผม นี่ครับ บ้านเฮาครับผมมาได้เลยนะครับเด้อ นี่ครับ FC บ่เข้าใจจุดใดก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปสดๆเลยครับผม คอมเมนต์มาบอกกับคนมัญจาได้ครับผม นี่แหละครับ นี่ครับ รถกทมรถห้องน้ำกทมก็มาให้บริการ ผู้โดยสารแล้วเด้อครับเด้อ มาได้ครับผม บ่ต้องย่างหาครับผมนี่เดี๋ยวเห็นรถสีเขียวๆนี่มาได้เลยครับผม สิปวดหนักปวดเบาเด้อครับเด้อ นี่ครับ ภาพเต้นบ่ครับ FC ครับ คลิปนี้ออกไปแล้วก็ คอมเมนต์บอกผมเนี่ยเด้อครับเด้อ FC ทุกคนครับผมนี่ครับฝนตกคงจะเศร้าครับ FC ฝนตกคงจะเศร้าครับ นี่แหละครับ นี่ครับ FC ครับ กันสิขึ้นรถก็ ต่อคิวกันยังสี่เด้อครับเด้อ พาปิดจมูกดีๆครับผม ล้างไม้ล้างมือปิดจมูกดีๆครับ เนี่ยบ้านเฮาครับผม เบิ่งตอนค่ำก็นี่เนาะครับเนาะว่า อีสานบ้านเฮาสิขึ้นกินหลายบ่ครับผม FC ครับ ถ้าติดตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อครับเด้อ นี่แหละครับผม คนบ้านเฮาสิเมียบ้านจังซี่ล่ะครับ อีสานขึ้นกิน มันเป็น หน้าเทศกาลแล้วเด้อครับเด้อ เดือนเมษาครับมื้อนี้วันที่9ครับผมนี่แหละครับ ผู้ใดก็อยากไปหาพ่อหาแม่หาผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ เก็บเงินได้แล้ว เอาเงินไปให้ผู้เฒ่ากับมือครับ ผู้เฒ่าหรือพ่อหรือแม่สิดีใจที่สุดในโลกเลยครับเห็นหน้าลูกเอาเงินไปให้ เอาไปใส่มือพ่อใส่มือแม่ครับผม สวัสดีครับ FC ทุกๆคนเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปอยู่อาคารซีก่อนครับผม จะเริ่มให้เป็นกำลังใจ คน มัญจาในเด้อครับเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นะครับกดกระดิ่งไว้เลยครับเพราะว่าตอนแรกผม สิเฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้ส่ำนี้สักก่อนครับเพราะว่ามันสิโดนครับผมติดต่อคลิปมื้อแลงอีกเด้อครับสำหรับวันที่เก่าเด้อครับเด้อ อย่าลืมเด้อครับเด้อต่อยผมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับพอสิบ่พลาดคลิปดีๆของ คน มัญจาครับผมขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับ